มีทีมมาชวนไหมครับมาชวนเยอะนะครับผมแต่ผมยังไม่ได้ไปนะครับพูดอีกทีนะครับก็ผมจะรอคำตอบจากบอยมิรุรุนะครับหรือพี่บอยนะครับก็รอจากพี่บอยว่าพี่บอยจะทำทีมต่อหรือเปล่าถ้าทำทีมต่อเลยคือมันอยู่ที่เขาว่าเขาจะเลือกผมหรือเปล่านะครับคือผมรอแค่คำตอบพี่บอยนะครับแล้วก็ถ้าพี่บอยไม่เอาผมก็อาจจะไปทีมอื่นนะครับแค่นี้นะครับ อย่าทะลึ่งไอสัตว์
มีคนมา
ใจเย็น
มีคนมา
นิ่งไว้นิ่งไว้
ขอปืนหน่อยดิไม่มีกระสุน
เอาไป ให้ผมฟอร์มยิงกันเองพี่รอพี่รอ
ฟอร์มยิงกันเองก็มา
สวยพี่ ไอ้ตัวนึงพี่ขวามือขวามือขวามือเจอดู
ไอ้
สุดว่ะ
เดี๋ยวก่อน
I'm 15 years old.
Microphone activated.
ว่ามายากลอะไรเลย
เฮ้ยตัวซ้ายไม่เจ็บเอ้ยไม่
แตก
ตัวไหน
แตกสอง เอ้าอีกตัวนึง
มองไม่เห็นวะ หลังอีก เจ็บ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 หลังรถตัวนึง
น้องพี่ อีกตัวนึง อีกตัวนึงพี่ หมด
สวย Jason สวย
โอ้ยพี่ไก่โอ้ สวยพี่ไก่สวยพี่ไก่
ไอ้เหี้ยทำไมมันสวยได้ขนาดนี้กูไม่เข้าใจ
น็อกน็อกน็อก
โอ้ตัวจริงชัวร์เลยชัวร์เลยเนี่ย โอ้ผม FC พี่เลย
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
ตัวจริง ผม FC พี่เลยนะพี่
บ้านนี้ตัวนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ แป๊บนึงแป๊บนึง reload ก่อน
ตัวจริงนะตัวจริงเลยใช่เลยเนี่ย
บ้าเขาตัวปลอม
โอ้โหดูก็รู้แล้วพี่
เอามันเอามัน เหี้ยสมอง
ไม่
ดูเล่นก็รู้แล้ว
อยู่ในบ้านเหรอ
นอกกำแพงข้างนอก
กำแพงเลยใช่ไหม
Yes sir ระวัง
เล่นด้วยดิ
อาจจะแบบคนเคยรู้จักก็ได้ แบบรู้จักแบบรู้ว่าเขาเป็นใครไม่ได้สนิท
อืม
เฮ้ยสี่ตัวเลย
ไม่รู้อ่ะ หนูก็ตอบไปพี่เข้าใจป้าหนู
เอารถกูมาพร้อมพี่มีรถแล้ว
อ้าวไอ้สองคนนี้ไอเวน
พร้อมมา
เดี๋ยวรอมันพูดจบก่อน
ไร นั่นแหละผมยิงเจ็บไปสองตัวเลยเสื้อขาวเสื้อดำ
พี่อองตนเข้าใจคำว่าคุยแล้วคลิกปะ
อ่า
ถูกไหม
ไอเอาอย่างนี้ดีกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าทำยังไงถึงจีบเมรี่แล้วเมรี่ชอบ
ก่อนอื่นก็ต้องรู้จักหรือเคยไป
ตายตายเออ
อะไรเงี้ยมาก่อน
อ่า
พร้อมเดี๋ยวพี่เสียสละเอง
แล้วอันนี้คืออันดับหนึ่ง
อ่า
ไปดิไปก่อนไปก่อน
พร้อม
แป๊บนึงหนูย้ายพวกนี้กัน หนูย้ายพวกนี้กัน
คนละตัววะ เฮ้ย มึงเชิงดีวะกูชอบวัยหนุ่มไปเล่นเกมใหม่นะไอ้หนุ่ม ไปโทษโชคชะตาซะ ที่กดเจอห้องเดียวกูเจ๊เคโคตรเท่ ขวามา ขวาเลยวะ ขวาเฮียอะไรมีอีกตัวหนึ่งเหรอ วิ่งผ่านเอ้ย มาดีนะคุณจะไม่มีคนดูกูตายเลยเนี่ยโอ้โห วิ่งผ่านมาเมื่อกี้วิ่งผ่านมาเหรอ อีเกือบตาย ดีนะหันมาอ่านแชทก่อนไอ้เสร็จเนี่ย ไม่งั้นกูหันมาคุยกับคนดูแล้ว
อุ้ย
ทำไมกูไม่ขอกระสุนพี่เบนซ์ก่อนค่อยไปวะเมื่อกี้ นั่นดิ
เฮ้ยไอ้เหี้ยหลังประตู โอ้ยเหี้ยเวียดนามกระโปก
โอ้โห อ่ะ
ไอ้เฮียตี้เมื่อกี้นี่หว่าที่มันยิงผม เฮ้ยเสียงขวามือปะ
เออได้ยินเหมือนกันนะกึ๊บ
อุ้ย
ใช่ฝั่งตรงข้ามมึงไอ้สัสขวา
โหเยอะเลยไอ้จัด
เคบีช่วยด้วย
มึงเล่นคนเดียวมึงอยู่คนเดียว
ฮะ บ๊ายบายครับ เอ้า
เฮ้ยโดนไฟตัวเองนะมึงเข้า ถ้ามึงเข้าไปแล้วโดนไฟตัวเองได้ฮานะพูดเลยจัดเมื่อกี้
<laughs> ได้
อะไรวะ
อะไรวะ
What the fuck
นั่นดิ
เอ้าแล้วทำไมมันไม่ขับมาวะมันต้องเข้าวงไม่ใช่เหรอวะ เหี้ยอะไรวะเนี่ย ทำไมมันสบายหูอ่ะใส่เนี้ยไม่ร้อนไม่บีบแบนอะ เพื่อ
ถูกต้องครับผม boot camp มันเป็น boot camp บ้านผมครับผม เฮ้ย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 ไม่มีหมวกอย่าวัดไอ้หนุ่ม
ต้องเขาหรือว่าอะไร
เขาหน้าเลย
อุ๊ยไอ้เหี้ยโดนทางไหนยิงมานี่อ่ะโดนอีกฝั่งหนึ่ง
เจ็ดเค อันนั้นพี่ชั้นสองพี่
อยู่ในไปหน้าเอ้ย หน้าผมตัวชิดตัวหนึ่ง
หาย
ไปไม่ไป
อีกตัวนึง
ยิงจากไหนวะ
ไหนวะพี่
หาไม่เจอ ดาดฟ้าดาดฟ้า
หลอกหลอก